น้องบิววันนี้จะมาทำอะไรให้ดูคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องวิวจะมาพับนกให้ดูนะคะ
พับนก พับยังไงดูสิ
พับ มานี่เลย
วิธีพับนกนะคะ เด็กๆบางคนถ้าพับไม่เป็นก็ดูตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปหัดทำได้เลยค่ะ น้องวิวกำลังจะพับให้ดูนะคะ
แสดงว่าจังหวะนั้นคือจังหวะทำร้ายตัวเองเหรอ ปาดคอไปแล้วใช่ค่ะ แล้วมีดที่ใช้เนี่ยไม่ใช่มีดปอกผลไม้นะคะ มีดทำครัวค่ะ คือเล่มใหญ่เลย นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคนก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะ นายสมบัติวัย 57 ปีนะคะขับรถไล่ตามรถของแฟนสาวแล้วก็พุ่งชน
กำลังพับนะคะ
หลังจากนั้นมีการลงไปชกต่อยกับคนขับกระบะที่เป็นเพื่อนของแฟนสาวอะค่ะ
จะ คล้ายๆพับเรือไหม
คล้าย
คล้ายๆพับเรือ
ก่อนจะกลับเข้ามาในรถของตัวเอง
ใครเคยพับเรือก็
แล้วก็ปาดคอตัวเองนะคะ
น่าจะง่ายเนาะ เนี่ยแต่ว่าแน่นกมันจะยากกันตรงนี้แหละ
กู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบค่ะ ต้องมาปั๊มหัวใจ
ตรงพับปีก
ตรงพับปีกก่อน
ยื้อชีวิตกันอย่างสุดกำลังเลยนะคะ
พับลงมา
นายสมบัติสำรวมภัยรัฐวัย 57 ปีค่ะ ปาดคอตัวเองแผลนี่ลึกถึงหลอดลมแล้วคุณดูมีด
เล่มใหญ่เลยฮะ
เล่มใหญ่มากนะคะ มีบาดแผลที่เขาพยายามจะแทงเข้าหน้าอกตัวเอง
พับสองข้างให้เท่ากัน
พับสองข้างให้เท่ากัน
ด้วยแต่มันไม่เข้า แต่ที่คอนี่เข้าเต็มๆค่ะ
ก่อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนท้ายซอยสัตหีบสุขุมวิท
อันนี้คือปีกมันใช่ไหม
ใช่
17 อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะบ่าย 3 โมงที่ผ่านมานี้เอง
อันนี้ปีกนกเริ่มมีปีกแล้วนะ
มีดเล่มใหญ่จริงๆอะค่ะ
นกเริ่มมีปีกแล้ว
สภ.สัตหีบลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะตรงนั้นมีรถอยู่2คันค่ะ มีอีซูซุมิวเซเว่นสีบรอนซ์เทานะคะ
นี่ให้เราก็พับขึ้นมา
ทะเบียนกรุงเทพ
<coughs> ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน
สภาพคือรถพุ่งชนป้ายเสียหลักตกข้างทาง
ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง
คนเจ็บก็คือนายสมบัตินั่นแหละค่ะกู้ภัยปั๊มหัวใจแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
พับปีกมัน จะยากตรงปีก
ในรถก็มีรอยเลือดอยู่ตรงเบาะคนนั่งนะคะ ห่างออกไป 10 เมตรค่ะ มีกระบะอีซูซุดีแม็กซ์4ประตูสีขาว
เป็นของเล่นที่ไม่ต้องซื้อนะคะด้วยกระดาษที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็เอามาดัดแปลงได้
ทะเบียนนครราชสีมานะคะ สภาพถูกชนท้ายได้รับความเสียหายมีนายอดิศรเป็นคนขับ และนางสาวภกาวันเป็นคนนั่งนะคะ ทั้งคู่ยังตกใจอยู่แต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรค่ะ
วิธีพับนก
นางสาวภกาวันเธอเล่าบอกว่านายสมบัติเป็นแฟนเก่า
ก็จะคล้ายๆพับเรือแต่มันจะยากไอ้ตรงปีกมัน
คบหากันมาประมาณ 5 ปีได้แต่เลิกกันไปได้ 2 เดือนแล้ว วันนี้ที่นัดกันเนี่ย
ใกล้จะเป็นนกแล้วค่ะ
คือเธอจะไปเอารถมอเตอร์ไซค์คืน
รอลุ้นกันนะคะ
เธอก็เลยบอกให้เพื่อนผู้ชายอ่ะก็คืออดิศรอ่ะขับกระบะมาส่งหน่อย
น้องวิวกำลังพับนกให้ด
จังหวะมาเจอกันปุ๊บอ่ะสมบัติพยายามจะง้อขอคืนดีแต่ว่าเธอไม่ยอม
ู น้องวิวอ๋อเก่งจังเลย
และสุดท้ายมันก็เกิดเหตุการณ์แบบที่เห็นในคลิปเลยคือขับรถไล่ชน
นี่ ตรงนี้แล้ว
ลงไปต่อยเพื่อนเธอ แล้วกลับปาดคอตัวเองค่ะ
ที่พับนก
พี่มากับเพื่อนพี่ใช่ไหมผู้ชายคนนี้เนาะแล้วมา
ทีนี้ก็พับ
ไอ้ตรงนั้นมันคืออะไร
ที่บ้านเขาเหรอครับ
ปากมัน
น่าจะ
เอาไง
ปีกส่วนของปีก
<laughs> ปีกส่วนปีก
มาเอาจักรยานยนต์กับแฟนเก่าพี่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในเวลานั้นพี่
แล้วกลับข้างหนึ่ง กลับมา
พับ ทั้งสองข้าง
เท่ากัน เหมือนกันทั้งสองข้าง
อันนี้ก็ ติด
แล้วก็ แกะออกมา
ทั้งสองข้างให้
ทั้งสองข้างไหนมันจะเป็นนกยังไงไหนดูสิ
อันนี้ก็พับปีกขึ้น
ทางนายอดิศรนะคะคนขับกระบะที่ก็เป็นเพื่อนของฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะเขาบอกว่าก็ถูกเพื่อนไหว้วานมาว่าให้ขับรถมาเจอกับแฟนเก่าหน่อยจะไปเอามอเตอร์ไซค์
โอ้
ทีนี้จังหวะมาเจอกันปุ๊บเนี่ยก็เห็นว่าทั้งคู่ทะเลาะ
ไหนดูสิ
อันนี้ก็
กันแล้วเริ่มมีการฉุดกระชากกัน
กางออก
อันนี้คือนกอะไรเอ่ย
เขาก็เลยพาเพื่อนก็คือพากาวันเนี่ยขึ้นรถจะหนี
ไม่รู้อันนี้ก็
จะเป็นนกแล้ว
พอขับออกมาปุ๊บมันก็มีเหตุการณ์บานปลายใช่ไหม
ทำปากอันนี้ก็เป่าเป่าตรงก้นมันจะมีรูไว้ให้
นายสมบัติก็ขับรถไล่ตามจี้ตามมาติดๆแล้วก็ขับรถไล่ชนรถเขาเลยจนรถเขาเนี่ยเสียหลัก
<laughs> เป่าออกไหม
รถนายสมบัติก็เสียหลักตกข้างทางแล้วก็เกิด
ออกไม่ออกไม่รู้
ออกไหม จะเป็นนกหรือจะเป็นอะไร
เนี่ยก็นี่เสร็จแล้ว
ไหนดูสิ จะเป็นนกไหม
อันนี้ ก็เป็นหัวนี่ก็เป็นหางนี่ก็เป็นปีก
อ๋อ นี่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 นกบินแล้วเดี๋ยวนกจะบินแล้วอ๋อ จะนกหรือเครื่องบินเนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย